สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Orange Cat Sim ค่ะ เนื่องจาก อี เอ นะคะ ออกแพ็กเสริมใหม่ค่ะ เป็นแพ็ก kit ชื่อว่า Storybook Nursery นะคะ แล้วก็ Artist Studio นะคะ เป็นแพ็ก kit ใหม่ของทาง อี เอ ที่เพิ่งออกมาแค่ไม่กี่วันเอง ทางเราก็เลยจัดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนทั้งสองแพ็กเลยนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะว่าแต่ละแพ็กเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งทั้งสองแพ็กเนี่ยเป็นแพ็กที่แมวส้มชอบมากเลยค่ะโอเคค่ะ งั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละแพ็กมีอะไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่ Storybook Nursery Kit กันดีกว่าค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสีของ Wallpaper นะคะ เดี๋ยวแมวส้มปิด Reshade ดีกว่า นี่ Wallpaper เขามีมาให้ทั้งหมด หก สีเลยนะคะ หก สีตามนี้เลยทุกคน ลายก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะคะ มันค่อนข้างที่จะหม่นๆหน่อยนะทุกคน มันไม่ได้สดใสมาก ก็คือถ้าใครจะสร้างบ้านแวมไพร์ก็สามารถเอาแพ็คนี้นะคะ ไปทำเป็นห้องของลูกๆได้นะคะทุกคน มาที่เฟอร์นิเจอร์กันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงของเด็กน้อยวัยแรกเกิดนะคะ ทุกคน สีก็มีทั้งหมด สิบสอง สีนะคะ ที่เขาให้มา นี่ตามนี้เลยทุกคน เป็นลายดอกไม้หรูหราอยู่นะ สีพาสเทลของเขาก็สวยนะคะเนี่ย นี่ทุกคน นี่ก็จะเป็นสีขาว อุ้ยสีขาวสวยจังเลย เนี่ยลายเนี้ยดูดูรวยมากเลยค่ะลายนี้ ต่อมาก็จะเป็นเตียงของเด็กที่โตขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะคะ ทุกคนเขาให้มาทั้งหมด สิบสาม สีค่ะ นี่ก็จะเป็นลายมีสองสีนะคะ ที่เป็นลายต้นไม้ ใช่ไหมเขาเรียกลายต้นไม้หรือเปล่า นี่สีชมพูกับสีฟ้านะคะ ส่วนสีอื่นก็จะเป็นสีพาสเทล สีแรกๆจะเป็นสีที่สีเข้มค่ะ แล้วก็ออกดุดันหน่อย แต่อันนี้ก็คือจะเป็นสีพาสเทลเลย พาสเทลที่มีลายก็จะมีแค่สองอัน ส่วนอันอื่นก็จะเป็นสีพาสเทลเฉยๆ ไม่ได้มีลายอะไร แต่เตียงสีเขียวคือสวยอยู่นะทุกคน ดูสิมันไม่ได้เขียวแบบว่าเขียวแป่นๆ หรือว่าเขียวอะไร มันเป็นเขียวพาสเทลอะทุกคน น่ารักมากเลยเตียงสีเขียว ต่อมาก็จะเป็นเตียงของวัยเตาะแตะนะคะทุกคน ก็จะมีสี สิบสาม สีเหมือนกันเลย ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นสองสีที่มีลาย นี่สีฟ้าลายกับชมพูลาย ส่วนสีขาวอันนี้เขาก็ให้ลายมาด้วยนะทุกคน ลายที่เตียงสวยอะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพาสเทลเฉยๆ อันนู้นก็จะเป็นลายแบบว่าสีเข้มๆเลย ต่อมาก็จะเป็นเก้าอี้โยกค่ะทุกคนดูสิ มันดูนุ่มฟูมากเลยอะตัวเก้าอี้อะค่ะ ส่วนสีก็เป็นสีพาสเทล สีชมพูสวยอะทุกคน สีฟ้าก็สวย แต่ว่าข้างหลังจะไม่มีลาย จะมีลายก็แค่ที่เป็นสีเข้มแล้วก็ที่เป็นสีขาวตรงนู้นนะคะ เก้าอี้นี้สามารถใช้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือหรือว่าอุ้มลูกนะคะ ก็ สามารถที่จะมานั่งโยกได้เลยทุกคน ต่อมาก็จะเป็นโต๊ะข้างเตียงค่ะทุกคน อันนี้เขาให้มาทั้งหมด สิบสอง สีนะคะ นี่ สิบสอง สีตามนี้เลย นี่สีม่วงสวยมากจะให้ดู สีม่วงสวยมากค่ะ สีชมพูก็สวย เนี่ยสามสีเนี้ยแมวส้มชอบมากเลยทุกคน แต่งห้องพาสเทลได้เลยอะในส่วนของใต้โต๊ะนะคะ ก็จะเป็นตะกร้าแล้วก็ตุ๊กตาหมีแล้วก็มีก้อนไหมพรมค่ะ แต่ละโต๊ะก็คือจะแตกต่างกันไปตามสีนะคะ ต่อมาก็จะเป็นชั้นวางของค่ะ ชั้นวางของเขาให้มาทั้งหมด สิบสอง สีนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นไอเทมของเด็กนะคะ นี่ วางตามนี้เลย มีก้อนสำลีด้วย แล้วก็เชชู่ แล้วก็อะไรด้วยก็ไม่รู้ทุกคน มีมาทั้งหมด สิบสอง สีค่ะ ไอเทมต่อมานะคะ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเด็กแบบหรูหราค่ะทุกคน นี่มีทั้งหมด สิบสอง สีนะคะ ตามนี้เลยค่ะ สีแรกๆก็คือจะเป็นสีออกดำๆนะคะ เข้มๆ อันนี้ก็เป็นดำขอบทอง สีแดง อุ๊ย สีม่วงน่ารักจัง อันนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ ตุ๊กตาก็จะเปลี่ยนตามสีของตู้เสื้อผ้าเลยนะคะ แล้วก็นี่ทุกคน เสื้อผ้าเด็กมีทั้งหมด หก สีนะคะ สีแรกก็จะเป็นสีดำ นี่ทุกคน สีที่สองก็จะเป็นออกแดงๆหน่อย นี่นะคะ มันเป็นแดงๆฟ้าๆค่ะ เนี่ยใส่เข้าไปก็จะเป็นนี้ สีต่อมาก็จะเป็นสีนี้ จริงๆเราสามารถที่จะจัดให้มันเข้าเซตได้นะทุกคน ไอเทมต่อมาก็จะเป็นผ้าม่านค่ะทุกคน ผ้าม่านเขามีมาให้ทั้งหมด สิบสี่ สีเลยนะคะ นี่แมวส้มจะให้ทุกคนไล่ดูทีละสีค่ะ สิบสี่ สี อุ๊ย สีชมพูกับสีฟ้านี่คือ ที่เป็นลายคือสวยมากทุกคน เขาทำมาแบบว่าหรูหรามากๆเลยนะคะ ไอเทมต่อมาก็จะเป็นโมบายค่ะทุกคน นี่มีทั้งหมด เก้า สีนะคะ ก็คือไล่ อุ๊ย สีนี้สวยมาก นุบนิบมากเลยทุกคน ชมพูฟ้าเนี่ย สวยอ่ะ เป็นก้อนเมฆแล้วก็เป็นบอลลูน มีทั้งหมด เก้า สี ต่อมาก็จะเป็นไอเทมของเครื่องตกแต่งนะคะ ทุกคน เป็นกรอบรูปค่ะ เป็นกรอบรูปของเด็กนะคะ เขามีมาให้ สิบสอง สี อันนี้ก็คือสีที่หนึ่ง สีที่สอง สาม สี่ ห้า หก สีที่เจ็ด สีที่แปด สีที่เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็สิบสองค่ะ รูปก็จะเปลี่ยนตามสีเลย รูปของเด็กๆนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกระเป๋าใส่ผ้าอ้อมค่ะทุกคน โห ลายคือแบบหรูหรามาก ดูสิ มีสามอันนะคะที่เป็นลาย ส่วนอันอื่นก็จะเป็นแบบว่าเนื้อผ้านะคะทุกคน เฮ้ย ความ texture เนื้อผ้าคือดีมากทุกคน สวยอะ่ะ ต่อมาก็จะเป็นพรมค่ะ พรมเขามีมาให้ทั้งหมด สิบสอง สีนะคะ ก็จะมีที่แบบหรูหราแล้วก็แบบน่ารักค่ะ นี่ก็คือสีสว่างจนมองไม่เห็น ก็คือเป็นลายใช่ไหม ไหนนี่พอเห็นอยู่บ้าง นี่เป็นลาย นี่ก็จะเป็นลายพวกสัตว์ต่างๆ แล้วก็ดอกไม้ค่ะทุกคน น่ารักอะสามอันเนี้ย มันดูนุ่มๆอยู่นะ ของแพ็คนี้คือแบบว่าดูนุ่มฟูมากเลยค่ะ ต่อมานะคะทุกคนก็จะเป็นผ้าม่านเด็กหรือเปล่า ไม่แน่ใจอะทุกคน แต่ว่าเขาเอาไปใส่หัวเตียงอะค่ะ มีทั้งหมด สิบสี่ สีนะคะ สีแรกๆก็จะเป็นสีเข้มหน่อยนะคะ สีหลังๆก็คือจะเป็นสีออกพาสเทลค่ะ นี่มีลายเหมือนกันเลยทุกคน จับคู่เซตกับเตียงเด็กได้เลยนะคะเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาอันนี้นะคะ นี่มาใส่ไว้ได้หรือว่าจะเป็นเตียงของใบนี้ก็ได้เหมือนกันนี่ทุกคน ใบนี้ก็ได้ นี่ มันก็คือแบบว่าจะเข้าเซตกันพอดีเลย อันนี้เอามาอันที่สองแล้วกัน นี่เข้าเซตกันมากเลยค่ะ และไอเทมต่อมานะคะ เป็นไอเทมที่น่ารักมากทุกคน มีทั้งหมด แปด สีนะคะ แต่ละสีก็คือจะเป็นสัตว์แต่ละประเภทตามนี้เลยค่ะ ก็คือถ้าเราเลือกสีก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนน้องสัตว์ไปด้วยนะคะ ว่าเป็นตัวอะไร อันนี้ก็จะเป็นโคมไฟนะคะทุกคน โคมไฟเขาให้มาทั้งหมด สิบสอง สีค่ะ เหมือนเป็นรูปอัลปาก้าเลยอะทุกคน น่ารัก อันนี้ก็จะเป็นไอเทมรถเข็นของเล่นเด็กนะคะ ทุกคนมีมาให้ทั้งหมด สิบสอง สีค่ะ นี่นะคะ ทั้ง สิบสอง สี อุ้ยอันนี้สวย อันนี้ก็สวย อุ้ย อันนี้ก็สวยเหมือนกัน มันน่ารักอะ ต่อมาก็จะเป็นไอเทมโต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นพวกผ้าแล้วก็ผ้าอ้อมต่างๆนะคะ ที่เป็นของใช้เด็ก ก็มีมาให้ทั้งหมด สิบสอง สีเหมือนกันค่ะ ไอเทมต่อมาก็จะเป็นของเล่นเด็กค่ะ มีมาให้ทั้งหมด สิบสอง เอ้ย แค่สิบสีสิ มีมาให้ทั้งหมด สิบ สีค่ะทุกคน แต่ละสีก็คือจะมีสองลายตามนี้แล้วก็แค่เปลี่ยนสีเฉยๆทุกคน ก็น่ารักอยู่นะของเล่นเด็ก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเบาะไว้รองเด็กค่ะ มันก็หรูอีกแล้วแหละ ก็มันเป็นแพ็คที่แบบว่าใช้เลี้ยงเด็กแบบว่าหรูหราใช่ไหมทุกคน นี่สีก็จะตามนี้เลยค่ะ มีทั้งหมด สิบสอง สีนะคะ ไอเทมต่อมาก็คือจะเป็นหีบนะคะ ใส่ของเล่นเด็กค่ะทุกคน สีแรกๆก็จะเป็นสีแบบว่าเข้มๆหน่อย แล้วก็ค่อยๆพาสเทลมาจนสีขาวนะคะ เป็นลายดอกไม้ด้วยใช่ไหม เป็นลายดอกไม้ทุกอัน แล้วก็ดอกไม้ก็จะเปลี่ยนตามสีของหีบค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบ้านตุ๊กตาค่ะทุกคน ถ้าเข้าใจไม่ผิดอันนี้ก็คือข้างบ้านนี่หลุมศพใช่ไหมคะ ทำไมของเล่นเด็กถึงมีของแบบนี้เข้ามาคะ ข้างในก็จะเป็นโต๊ะเตียงแล้วก็เป็นโนขนาดย่อส่วนนะคะ เรามาดูกันดีกว่าทุกคนว่ามีสีอะไรบ้าง อันนี้สีที่สองค่ะ สีที่สาม สี่ สีที่ห้า อุ๊ย สีชมพูสวยอยู่นะ หก สีฟ้าก็สวย สีนี้ก็สวยทุกคน ไอเทมรองสุดท้ายนะคะ ทุกคนก็จะเป็นไฟระย้าค่ะ เขามีมาให้ทั้งหมด แปด สีตามนี้เลยนะคะ สีดำ สีแดง สีเขียว แล้วก็ดำ ไม่ใช่สีสีแดงเหลือง แล้วก็เหลืองชมพู นี่ค่ะ ฟ้าแล้วก็ขาว มีมาให้ทั้งหมดตามนี้เลย และไอเทมสุดท้ายค่ะ ก็คือตู้หนังสือค่ะทุกคน มีหนังสือแล้วก็มีรูป รูปเบลล่าหรือเปล่าเนี่ย โดยสีนะคะ เขามีมาให้ทั้งหมด สิบสอง สีค่ะ สีแรกก็คือจะเป็นสีเข้ม สีม่วง สีชมพูฟ้า สีเหลืองนะคะ แล้วก็ค่อยๆอ่อนลงทุกคน นี่นะคะ แต่ก็คือเป็นรูปเบลล่าทั้งหมดเลย <laughs> ใช่ไหม เหมือนรูปเบลล่าเลยอะ หรือนิตยสารนะ แล้วก็แมวส้มได้ทำการลองแต่งนะคะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้เลย ใช้แค่แพ็คคิดแพ็คนี้นะคะ แล้วก็ภาคหลัก ถ้าชอบก็สามารถไปโหลดได้นะคะ แต่ว่าจะเป็นห้องที่ใช้สำหรับถ่ายรูปเท่านั้นนะคะ ทุกคน มันไม่ได้ให้ซิมสามารถเข้ามาใช้จริงได้นะคะ นี่ก็จะเป็นรวมทุกไอเทมเลยนะคะ ก็จะวางของแบบว่า รกๆนิดนึง ต่อมาก็จะเป็น Artist Studio Kit ค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นสีของผนังนะคะ เขาให้มาแค่สีของผนังอย่างเดียวทุกคนพื้นก็คือทั้งสองแพ็คก็คือไม่มีเลย แต่ว่าสีผนังเขาให้มาทั้งหมด สิบ สีค่ะ สิบ สีตามนี้เลยนะคะทุกคน นี่แต่สีนี้คือสวย เป็นน้ำตาลเข้มที่สวยเลยเหมือนลายไม้เลยนะคะ เฟอร์นิเจอร์อย่างแรกนะคะทุกคน มันคล้ายๆว่าจะเป็นชั้นวางบันไดอะทุกคน แต่ว่าเขาก็มีเอาหนังสือแล้วก็พวกของอะไรประมาณนี้มามาวางนะคะ มีทั้งหมด สิบสอง สีค่ะ ก็คือจะเป็นสีประมาณนี้แล้วก็จะเป็นสีเดียวกันแต่ว่าเลอะสีนิดหน่อยตามแบบงานศิลปะอะไรประมาณนี้ ไหนขอดู อันนี้เหมือนแบบว่าโต๊ะใหม่ที่เพิ่งซื้อมาทุกคน แต่ว่าอันนี้เหมือนโต๊ะที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นราวแขวนเสื้อใช่ไหมทุกคน เหมือนจะเป็นกล่องเก็บของพวกอุปกรณ์แล้วก็จะเป็นที่แขวนผ้ากันเปื้อนนะคะ ก็จะมีสีที่แบบว่าไม่ไม่เลอะ แล้วก็ที่แบบว่าเลอะนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ เขามีมาให้ตั้ง สิบหก สีเนี่ยทุกคน สีสะอาดก็คือสะอาดเลย นี่สีไม้ก็คือไม้ที่ถูกต้องนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้เหมือนจะเป็นรถเข็นไหมทุกคน รถเข็นสำหรับทำงานใช่ไหม พวกอุปกรณ์สีแล้วก็อะไรต่างๆนานา ก็จะมีมาให้ทั้งหมด สิบสอง สีเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คือสีเดียวกัน แต่ว่ามีแบบเลอะกับไม่เลอะแค่นั้นเอง ไอเทมต่อมาก็จะเป็นล็อกเกอร์เก็บของค่ะทุกคน นี่นะคะ เขามีมาให้ทั้งหมด สิบสี่ สีเลยนะ อันนี้ นี่นะคะ เหมือนเขาจับคู่สีมาให้แล้วหรือเปล่า นี่นะคะก็จะเป็นสีของล็อกเกอร์ค่ะ มีสีตามนี้เลยทุกคน สีเหลืองที่สะอาดตรงนี้ แล้วก็สีเหลืองที่เปื้อนสีตรงนี้นะคะ นี่สีขาว อันนี้คือเหมือนเขาจับมาให้คู่กันเลยนะเนี่ย ไปกันต่อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของนะคะ ทุกคน เขามีมาให้ถึง สิบหก สีเลยค่ะ ในส่วนของตู้เก็บของนะคะ นี่ทุกคนข้างในก็จะเป็นพวกหนังสือแล้วก็ขวดอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่นะคะ รายละเอียดที่เขาใส่มาให้เรานะคะ จะมีเลอะสีแล้วก็ไม่เลอะสีเหมือนเดิม แต่สีของตู้ข้างหลังก็คือสวย สวยเลย โดยเฉพาะสีนี้ สีที่สองนะคะ สวยมากเลยทุกคน เป็นไม้ออกขาวๆนะคะ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นเข้มขึ้นมาหน่อย เขาไล่ระดับสีสวย เหมือนจะเป็นโต๊ะทำงานไหมทุกคน น่าจะเป็นโต๊ะทำงานนะคะ แล้วส้มคิดว่าน่าจะวางพวกคอมพิวเตอร์แล้วก็เก้าอี้ได้นะคะทุกคน ถ้าไม่ได้ก็เป็นโต๊ะวางของธรรมดา เขามีมาให้ทั้งหมดตั้ง สิบหก สีเลยค่ะ นี่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพวกสีไม้ต่างๆเอ่ยใด แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ คงคอนเซปต์ มีโต๊ะที่เลอะสีด้วย โอ้ เขาแบ่งครึ่งหรือเปล่า ใช่เลยที่ไม่เลอะแปด แล้วก็ที่เลอะสีแปดนะคะ ต่อมาค่ะ แม่ส้มคิดว่าน่าจะเป็นแท่นวางนะคะทุกคน แล้วก็มีถังเหรอใส่กระดาษนะคะ หรือไม่ก็เป็นแท่นวางภาพสเก็ตไหมคะ หรือว่าจะเป็นรูปปั้นอะไรประมาณนี้ น่าจะเกี่ยวกับงานศิลปะค่ะทุกคน มีมาให้ทั้งหมด สิบสอง สีนะคะ แล้วก็เลอะแล้วก็ไม่เลอะเหมือนเดิม ก็คือเขาสามารถที่จะวางอะไรได้บ้าง อ่า แจกันแล้วก็นี้ อันนี้ก็วางได้เหรอ อืม วางได้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อย มันไม่ค่อย balance กันไหม ถ้าจะวางอันนี้ งั้นไหนๆก็วางแล้วเนาะทุกคน นี่ อันนี้เลย น่าจะเป็นแบบไหมคะ แบบวาดรูปหรือเปล่า เขามีมาให้ทั้งหมด สิบสี่ค่ะ สอง สามหมอ สี่ สีที่ห้า อุ้ย สีที่ห้ามีลาย หก สีที่เจ็ด สีที่เจ็ดก็คือมีรอยแตกนิดหน่อย อ่า อันนี้ก็คือจะตามนี้เลยนะคะ ไอเทมต่อมาน่าจะเป็นเหมือนอันที่แล้วค่ะ เป็นแท่นวางหรือเปล่าทุกคน น่าจะเป็นแท่นวางของหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มีมาให้ทั้งหมด สิบสอง สีค่ะ มันสามารถวาง อ๋อ หรือจะสำหรับวางอันนี้นะทุกคน มันสามารถหันหน้าไปทางไหนได้บ้างคะ อืม น่าจะเป็นอันนี้นะคะ ใช้วางอันนี้แน่เลย เขาอาจจะมาวางคู่กัน อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นที่มากับแพ็คเหมือนกันนะคะ มีให้ทั้งหมด แปด สีค่ะทุกคน อันนี้ก็คือสีที่หนึ่ง สอง สาม สี่ สีที่ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด อ๋อ ก็คือแค่เปลี่ยนสีเฉยๆ ไอเทมแบบว่ารายละเอียดต่างๆก็คือเหมือนเดิม ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นอ่างล้างมือนะคะทุกคน เขามีมาให้สิบสีค่ะ แล้วก็ใช้ได้จริงด้วยนะทุกคน แมวส้มให้ซิมลองใช้แล้วนะคะ สิบสีตามนี้เลยค่ะ นี่ความขยะความเปื้อนสีเอ่ยใด ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นแท็บเล็ตนะคะทุกคน อาจจะให้ซิมวาดรูปในนี้เพื่อขายก็ได้นะคะ เขามีมาให้ทั้งหมดเก้าสีค่ะไหนลองดูทีละสี สอง นี่สีน้ำตาลสวยจัง เหมือนเป็นแท็บเล็ตแล้วก็เป็นเคสนะคะทุกคน เนี่ยเหมือนใส่เคสอยู่เลย สีเขาคือทำมาแบบว่าไม่แปดจนเกินไป นี่นะคะ ในส่วนของอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะงานไม้นะคะ ทุกคนเขามีมาให้ทั้งหมด สิบหก สีค่ะ ข้างล่างเหรอ ข้างล่างก็จะเป็นพวกกล่องพวกถังสีอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์งานไม้ นี่นะคะ ต่างๆ ค้อนคืนอะไรประมาณนี้ ต่อมานะคะ ไอเทมนี้ก็จะเป็นที่วาดรูปค่ะ ทุกคนให้ซิมมาวาดรูปนะคะ ก็คือรากฐานมั่นคงกว่าที่มีในภาคหลักนะคะ ทุกคนเขามีมาให้ทั้งหมดนะคะ สิบสอง สีค่ะ ก็จะเป็นตามนี้เลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็น เฮ้ย สีนี้สวยนะเนี่ยทุกคน เนี่ยเขาออกไอเทมเนี่ยสีไม้สวยนะเนี่ย สามสีแรกคือสวย สีอื่นก็คือก็สวยเหมือนกัน แต่ว่าก็จะมีเลอะสีบ้างปะปนกันไปนะคะ คะกันไป ส่วนอันนี้ก็จะเป็นภาพค่ะ ทุกคนเขามีมาให้ทั้งหมดสี่แบบ เราก็เลือกตามนี้เลย นี่แบบที่สอง เป็นพวกผลไม้เอ่ยใด แบบที่สามก็คือ <laughs> มันค่อนข้างน่ากลัวไหมอะทุกคน เหมือนเป็นแวมไพร์เลยอะ หรือว่ายังไง มีท่านยมด้วย อันนี้ก็จะเป็นอย่างสุดท้ายนี่ colorful มากค่ะ ไอเทมต่อมาก็จะเป็นสมุดสเก็ตภาพค่ะทุกคน กองสมุดสเก็ตแบบว่าเอยใดต่างๆ คนละขนาดคนละไซส์นะคะ เขามีมาให้หกสีค่ะ เมื่อกี้สีแรกใช่ไหม ใช่ สีแรก สีที่สองค่ะ สาม อุ๊ย สีเขียว สีเขียวสวย นี่ค่ะ ก็มีมาให้ทั้งหมดหกสีนะคะ ไอเทมต่อมาก็จะเป็นกระป๋องสีค่ะทุกคน มีมาให้ทั้งหมดหกสีนะคะ นี่กระป๋องสี ต่อไปจะเป็นจานสีค่ะ มีมาให้ทั้งหมดแปดสีนะคะทุกคน แปดสีแปดแบบ เปล่ามันเป็นแบบเดียวกันแหละ แต่ว่าแค่คนละสี นี่ นี่นะคะ งานศิลปะ อันนี้ก็จะเป็นผู้กันใช่ไหม ใช่เลย เราสามารถวางข้างในได้นะคะ ไหน อันนี้ได้ไหม อ๋อ วางข้างในได้หมดเลย ข้างบนก็ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็ได้ นี่นะคะ ไอเทมที่เก็บแปรงนะคะ ทุกคน มีมาให้ทั้งหมด สิบสอง สีค่ะ อ่า สิบสอง สีตามนี้เลย ส่วนอันนี้คือคราบสีเหรอ แห่งความบังเอิญ มันเป็นแค่คราบสีใช่ไหม อ๋อ มันเป็นแค่คราบสีค่ะ อันนี้คือแบบแรก มีทั้งหมด สิบเอ็ด แบบ เฮ้ย อันนี้มีรอยเท้าด้วยค่ะ เฮ้ย สีขาว มีสิบเอ็ดแบบตามนี้เลย ชอบอันเนี้ยทุกคน <laughs> ที่มันจะเป็นสีขาว เอ๊ะ มีสีขาว นี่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  ต่อมาก็จะเป็นฉากหลังของสตูดิโอค่ะ เขามีมาให้ทั้งหมด สิบสอง สี อุ๊ย สีชมพูสวยจัง อันนี้ สีแดงก็สวย นี่นะคะ ตามนี้เลย สิบสอง สี สีขาวสวยอะทุกคน มัน มันดูสมจริงไหม ปกติเขาใช้สีขาวกันหรือเปล่าคะ หรือว่าเขาใช้สีอะไรกัน และอันนี้ก็คือไอเทมสุดท้ายของแพ็กคิดนี้นะคะทุกคน มีมาให้ทั้งหมด สิบสอง สีค่ะ เป็นโคมไฟ แล้วส้มลองใช้แล้วทุกคนมันก็ค่อนข้างที่จะสว่างนะคะ ก็จะมีสีแบบเดียวกันแต่ว่ามีแบบเปื้อนกับไม่เปื้อนตามสไตล์ของแพ็กคิดนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องสำเร็จนะคะที่แมวส้มได้ทำการแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน โดยใช้แค่ภาคหลักกับแพ็กคิดนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ ให้ความรู้สึกเป็น artist อยู่ใช่ไหม ก็มันเป็นแพ็ก artist เนาะ <laughs> โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปที่เท่านี้นะคะทุกคน เป็นการรีวิวสไตล์ของแมวส้มนะคะ ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามแมวส้มเพื่อเป็นกำลังใจให้แมวส้มหน่อยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์อีกเรื่อยๆนะคะทุกคน งั้นก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ